ผมชื่อชีพใช่ปะ
เป็นคำตอบที่
ผิดค่ะ
สวัสดีครับผมและนี่คือรายการที่มีชื่อว่า อี พี
คนเหี้ยตั้งรายการชื่อ อี พี กูเปิดมาเนี่ยไอ้ตัด อี พี ไม่คือ episode หนึ่ง episode สองโอ้รายการ อี พี
จริงๆขนาดโอน่าแลบยังเกี่ยวกับการแกล้งเลยเกี่ยวอะไรไม่รู้
แหลบไม่ได้เกี่ยวกับทดลองมากกว่า
เออ
เออว่ะ
ไอ้ intro เปิดอ่ะแม่งเป็นรูปแบบขวดวิทยาศาสตร์
แต่กูกูกูยังไม่เคยประดิษฐ์ที่อะไรสักอย่าง กูยังไม่เคยเอาน้ำมาหยอดใส่ขวดนี้ในขวดนี้เลยเฮีย
อ่าแล้วแต่คนจำแล้วแต่คนจำนะครับผมจำเลยได้ก็จำไปถ้าจำไม่ได้ก็เดี๋ยวมียามาขายเอาหน้ายาความจำดี
เฮ้ย
มาขาย
อะไรโอน่าจะขายยาเหรอ
ก็นั่นแหละก็เอาน้ำยาปูนวดแหละแต่เปลี่ยนจากฉลากเป็นฉลากเอา
อ๋อเปลี่ยนฉลาก
เป็นกินใช่
เหี้ยหนวดขึ้นกระเพาะไส้ไส้พุงหมดไอ้สัส
ตื่นเช้ามาคันคอ
อ้าวถ้าเกิดเห็นเราอยู่ในเวลาไอ้ยืนเป็นแบบนี้ต้องมีเกมมาแน่นอนนะครับผมเป็นการเหมือนอารมณ์แบบย้อนภาพหาความจริงเมื่อหลายๆ อี พี เราทำมาแล้วดูหลังกันไปเฮฮามากเลยยิ้มกันแบบ นะครับวันนี้ก็คล้ายๆกันแต่เป็นการภาพสโลหาคำจริงนี่สโลภาพหาคำจริงจะมีน้องที่สุดน่าของเราก็คือสุรชีพนะครับผม
อะไรนะเป็น collab แล้ว
คอลแลปเปอร์
คอลแลปเปอร์
คอลแลปเปอร์ปกติเขามียูทูบเบอร์อะไรเงี้ยที่เป็นคอลแลปเปอร์เพราะว่าช่องยูทูบไม่มีแต่ไปหาไปอยู่
ไปอยู่ในทุกช่องอ่ะโอ้ทุกช่อง
อันนี้มีมีมีมึงด้วยไหมนะมีปะ
มีด้วย
อ่ามีนะนะปองด้วยหลายคนคิดถึงนะครับว่าป่วยหรือเปล่าช่วงนี้ไม่ไม่เป็นไรแข็งแรงดีแค่มันผอมไม่เฉย อ้าววันนี้ก็จะเดี๋ยวมาดูรูปชีพกับรูปไปนะนี่แหละพูดหนึ่งประโยคอย่างเช่นคำว่าสวัสดีครับก็เป็น ใครรู้ก่อนว่ามันพูดอะไรกดก่อน
โอเค
มีสิทธิ์ตอบได้ตลอดเวลาถ้าเกิดถ้าเกิดใครตอบแล้วตอบผิดก็จะโดนฟาดด้วยกระบองยางเรา
ไม่ใช่ท่อแอร์
ท่อแอร์อ่าโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าสงครามสนุกสนานเกมนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลย โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าคำแรกจะเป็นคำว่าอะไร ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะครับ
เฮ้ย ดูแค่ปากก็รู้น่ะ
เฮ้ย
หยุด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 
อร่อย
เป็นคำตอบที่
ผิดค่ะ
โอเคโอเคโอเคพอพอพอเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยคืออะไรวะมันไม่ใช่ลงโทษแล้วเนี่ย
เปิดเลยเปิดเลย
กูแหยงแล้วไม่กล้าตอบเลยเนี่ย
ดูต่อดูต่อต่อดูดูดูอันนี้ต่อเลย เฮ้ยโอ้ยโอ้โหคนที่ตายลงกัน
อัน อา
อะไรวะ
อาอัน
โอ้ยกูฟังไม่รู้เรื่อง
ตั้งใจฟังดิ
น้
เฮียอะไรกูลืม
เฮียยากเกิน
หยุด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 
เอาน้ำมา
ผิดครับ
ก็มันชอบกินน้ำอ่ะ
ไม่ เฮ้ยเฮียอยากจะ
อุ้ยอะไรใหญ่กว่า
เอาเรื่องไปวันนี้แตกดิ
เจ็บจริงใหญ่อะ
เอามาดูต่อไอ้เหี้ยเอาน้ำมาไม่ใช่เหรอวะ
อะไรวะเอาเลย
เออเออกดให้หน่อย
ไปดิไปดิมาเลยมาเลยมาเลยมึงมาเลย
อาหารมาแล้ว
ผิดค่ะ
เดี๋ยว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 
มอบมอบ
ใจเย็น
พิการเลย
น้ำทางกู
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดแบบง่ายขึ้น
อ่า โอเคเวอร์ชันนี้ง่ายกว่านี้
เฮ้ยอันนี้ง่ายขึ้นเหรอ
กดกด
ใครกดใครกดใครกด
อ่าให้บิ๊กให้บิ๊ก
อ่า
ให้บิ๊กอ่าจัดมา
มันอยู่เดียวเดียวก่อนมันอยู่
ไม่ไม่ยืนยืนยืน
อรหังสัมมา
โอ้โห
ได้ป่ะถูกป่ะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
ต่อต่อต่อ
เฮ้ยเฮ้ยการละครั้งหนึ่ง
เกือบถูกแล้วอีกนิดนึง
เอา
แรงจัง
อุ้ยใช่มันโอ้โหบอลมึงไม่ตอบว่าบอล
ไอ้อุ้ตอบ
ใจเย็นกูถูกแน่นอนกะละมัง กะละมัง
ไม่ใช่
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ใจเย็นกูถูกแน่นอน
มาดูหน่อยนึง
พี่มีนถูกแล้วแต่มันมีต่อคำอีกสอง
เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้มันตอบว่าอะไรวะ
กระครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
ถูกต้อง
ไม่ได้ฟังให้จบไม่เชื่อจะประโยคยาว
ไม่ได้ฟังให้จบไงโอเคอ้าวกูหนึ่งคะแนนละ
เออ เออ
แค่โจทย์เดียวแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยแค่โจทย์เดียวอ่ะแสบหลังแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
จะพูดว่าไปดูครั้งที่สองก็ไม่ใช่ต้องดูว่ายกที่สอง
เฮ้ย
ไป พี่บอกก่อนว่าคำตอบไอ้ตุ้ง อ่ะพี่ใหม่ฮะ
พี่ใหม่ อะไรวะพี่ใหม่
มาสายเนี่ยมึง
ไอ้ไหนวิ่งกันไหนจอดไม่ได้ไอ้เหี้ย
งงหมดเลยสัตว์
อ่ะยกที่สองเดี๋ยวไปดูกันชีพอีกแล้ว
เหมือนเดิมเลยหน้าเดิมเลยเนี่ยปากซิบเหมือนเดิมเลยเนี่ย จอจานแน่นอน โจ
ลมลม
โจ
โอ้โห ปวดขี้เลย
จมสี่ไม่มี
อะไรจม
ไม่มีคำพูดนี้จมสี่
เฮ้ยรู้เลย
อ้าวโยน
มามา
มาเดี๋ยวมาตอบตรงกลางมาตอบตรงกลาง
บอกว่าผมชื่อชีพใช่ปะ
เป็นคำตอบที่
ผิดค่ะ
เอาคนเอาไป คนแบบคนแบบ
จะออกจะออกไอ้ตัวนี้ดันเข้ามา ก็เดินออกหลายทีแล้วดันเข้ามาดันเข้ามา
หนีไม่ได้เลย
ผมชื่อชีพไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่
ดูกันต่อไป
ใครเปิดรายการผีสิงวะเนี่ย จมกุ้ม
จบยัง
จบแล้ว
ไม่ไหวว่ะ
ไม่ไหวเอาง่ายไว้หน่อย
เออ จมแน่นอนจมแน่นอน
นมนม นมชื้น
อยู่กลาง
กลางกลาง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่มึงมัดมือต่อยนี่เลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ยมึงอะไรเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตอบตอบ
อย่าเก่งอย่าเก่ง
อย่าเก่ง
ต้มจืดหมูสับ
ต้มจืดหมูสับเป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
ไอ้ที่รู้ได้ไงวะ
มันต้มได้ไงวะ
ต้มต้มในนม โอ้ไอ้ที่มึงก็เห็นภาพที่บ่อย สโลบ่อยเห็นภาพ
อ๋อไม่ได้เก่งไอ้ยี่คนโกงเลยสโลมันเยอะ
อ๋อเออดูช้าแล้วช้าดีกว่า
โอ้ยหนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนน
ขอฟังแบบเฉลยหน่อยเฉลยหน่อย
ต้มจืดเต้าหู้หมูสับ
ได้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 
ก็ก็คือต้มจืดเต้าหู้สับแหละ
ไอ้เหี้ยแม่งก็ขาดสองคำเมื่อกี้กูการละครั้งหนึ่งกูก็ขาดแค่สองคำไม่ได้ ไอ้เหี้ยแต่ไอ้เหี้ยกูได้เว้ยกูได้เว้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยความยุติธรรมเกิดขึ้นบนโลกนี้ ขอบคุณนะกรรมการ
ไอ้เหี้ยเอาบอลเดี๋ยววันนี้ซื้อโกมาครอบเลยไอ้เหี้ยปล่อยแม่กันเองเลย
กูต้องได้
ตั้งใจดูปากครับ
ช่วย
ชู โอ้ยชู ชูไปดูวะปั๊บ
ไม่แน่นะ ไม่แน่นะสปอนไม่แน่นะลองไหมล่ะ
ลองดูดิ
ลองไหมล่ะสัตว์ลองก่อนดิ
ลองดิ
กูยังไม่ตอบเลย
ลอง
ไอ้ที่ไหนตอบ
อะไรบอกว่าอะไร
ให้กูตอบก่อนตอบเร็วๆดิ
ตอบไปซีไม่ได้ว่าอะไร
ชูไปดูวะ
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ไม่มี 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 ไอ้เหี้ยแม่งงัดหน้าอย่างเดียวเลยด้วย ไอ้อางัดหน้าเท่าไหร่เมื่อกี้บิ๊กกดคออยู่ไง
ได้บิ๊กได้
ตามเกม
ไม่เป็นไรจะตอบ
มาฟังให้จบฟังให้จบก่อน
กูลืมคำแรกไปแล้วด้วย
โอ้ยเฮียดีปาก
เอาดูรู้มาแล้วชูปาปูญานโย
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
ไอ้เหี้ยนี่มันสาย TikTok ไอ้เหี้ยมัน TikTok ไม่ใช่มันมีมันมียูทูบเบอร์ประเทศนอกเขาแบบว่าชูมียันโยอะไรอย่างเงี้ย
มูยันโยอะไรอ่ะ
TikTok กูไม่ได้ดูไง
เออ
ไอ้เหี้ยเสียเปรียบเลยเนี่ยไอ้สัส
แค่เกมบ่อยแล้วเจอคนนี้บ่อยป่ะ
ไม่เจอ
อ้าวเหี้ย โอเคแล้วคะแนนที่ได้มาคือดิว
อุ้ยไอ้เหี้ยถ้ามาสายนี้ดิวชนะแน่นอน
ไอ้เหี้ยคำแปลกๆเงี้ย
ร้องเพลง TikTok เป็นแทบทุกเพลงอ่ะ
อ่ะไปดู ไอชีพเนี้ยใส่หูฟังด้วยมีเปลี่ยนเป็น
เปลี่ยนหนักหนักกว่าเดิมอีกที มันต้องเป็นเกี่ยวกับเพลงแน่เลยว่ะ
พี่ไม่ได้รักน้อง
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
โอ้โหพี่ไม่ได้รักน้องพี่ไม่ได้รักน้องไม่ใช่ ไม่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยมีสายช่วงล่างเลยเหรอ
อ่ะดูต่อไปไม่ใช่พี่ไม่รักน้อง เฮ้ยชีวิต
ว่ะกล้าว่ะว่าอันเนี้ยใช่
มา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 
เฮ้ยแต่มันจะไม่เหมือนอ่ะ
มันยาวนะมันยาวนะ
เออ
ไอ้เหี้ยกูว่ากดไม่คิดเลยเดี๋ยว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 ฟังก่อนนะ
อ่ะ
โอ้โหไม่กล้าตอบเลย
ยาวนะ
อุ้ยเบรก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 ออกสัตว์ใช่ไหมใช่ใช่ไหมใช่ชื่อนี้ไหม
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ออนอาออนตายเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวพวกมึงเจอกูไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงจะชี้ยันกูนี่นี่ไอ้เหี้ยถอดมากัดปากเลยเนี่ย
ต่อต่อต่ออันนี้ยาวนะ
อันนี้ยาวอันนี้ยาว
พวกเป็นเนื้อเพลงว่ะก็ใส่หูฟัง
เหรอ
เหี้ยนานเกิน
โอ้โหดูเน้น
เฮ้ย
อืม
มาเลย
เฮ้ยไม่เหนื่อยแล้วเว้ย
ให้กูตอบก่อนนะ
เอาเอาให้
ให้กูตอบก่อนพี่ไม่มีหลุยส์วิตตองมีแต่รถคาโตอะไรใช่ไหม
เพลงนี้เหรอให้คำตอบที่
ถูกค่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
อ้าวคะแนนได้ไปคือตะบอยเขาชอบเพลงนี้พอน้องสไปซ์ใช่ไหม
ชื่อสไปซ์เหรอ
พี่ไม่มีรุยวิกตองมีแต่รถกันดอง
ไม่เอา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 ฟังเขาด้วยฟังเขาด้วย เอาน้ำนี่อยากอยากได้น้ำ
เฮ้ยน้ำ
เป็นเป็นน้ำบ้างดิ
เป็นเบอร์สิบสอง
เออ
เบอร์สองเว้ย
ของขึ้น
สัตว์มึงคิดว่าอันนี้แค่เบอร์สองนี่กูเบอร์หมดแล้วเนี่ย โดนตีจนเบอร์หมดแล้วเนี่ย
โอ้ยโคตรหล่อ
เอออยู่ฝัน
พี่เดอะทอยนี่มันอ่ะ
ทอยเล็ต
ไปดัดฟันเถอะไอ้เหี้ย
บุลลี่บุลลี่
โอ้ยไม่ได้สนใจฟังไอ้หน้าไม่อยากพา
กูไม่ได้ฟัง
อะไรนะ
อะไรของมึงเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเรียนจบมาตอนจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้
ยใครบิดมอเตอร์ไซค์สองจังหวะไว้สัตว์
หน้ามันจี้ไว้
แล้วฟันอีกสองซี่มันขึ้นเยอะแหละ
แหละ
อ๋อ ผัด ผัด
ผัดกะเพรา
กะเพราอะไรนั่นแหละ
เอาอะไรกะเพราอะไร
อ้าวยังไม่รู้นะกะเพราอะไร
กะเพราอะไรกะเพราอะไร
กะเพราไข่ดาว
เผื่อได้
นะ
เผื่อได้ไปคะแนนเขาว่าไง ผัดกะเพราหมูกรอบไข่ดาว
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
เฮ้ยไม่แปลกตรงว่า
ไอ้เหี้ย
มีไข่ดาวด้วย
ใส่กล่องป่ะ
ไม่ใส่
ไอ้เหี้ยจะให้อีกได้ไอ้สัตว์เฮ้ย
แล้วเราไม่ครบ
ไอ้เหี้ยอยากตีมากเลยสัตว์
ไม่เด็กแปลกๆเลยวะ
เจ็บมาก
เบสิกมากอ้าวคะแนนได้ของพี่พี โอ้ยเหี้ยเลย
ผัดกะเพราหมูกรอบไข่ดาว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกะเพราโคตรจืดเลย
ป้าป้าป้าจะเซ็งอยู่ไอ้เหี้ย
ใส่พริกเพิ่มเลย
ป้าไม่เผ็ดเลยอ่ะ
โอเคสุดท้ายนะดูอันสุดท้ายเลยไอ้นะขอเอานิกพีค
เฮ้ย
ไอ้ที่มันหลอกเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไฮ ไฮแล้ว ไฮแรม
ไม่รู้นะนี่นี่เดาเลยอ่ะ
โอเค
มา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 
อยู่นี่ I am good
ผิดค่ะ
โอ้ย
งานฝั่งตรงข้ามมีงานจีนเหรอ จุดประทัดใหญ่เลยเนี่ยผมจับปล่อยปล่อยปล่อยเต็มไปหมดเลย
มาดูต่อไอ้ชีพพูดว่าอะไรวะ
แต่ว่า I am ใช่
อ้าวไอ้เหี้ยนี่
ขาเจ็บข้างนี้นะ
โอเคไม่โดนขาชกมวยเดียวเลย
I am sorry how are you today I'm fine เพลงอ่ะ
อ๋อเพลงเพลง
เป็นคำตอบที่
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เหมือนประธานลูกสุดท้าย จุดไม่ติดเลย
ใช่ไหมผมนึกว่างานตรุษจีน
ภาษาอังกฤษเหรอทุกคนยังมองว่าเป็นภาษาอังกฤษอยู่เหรอ
เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้วเฮ้ยรู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้วรู้แล้วโอ้ยโอ้ย เอาไอ้ก่อนดิ
ก่อนดิ
เฮ้ยผมยกมือเลยผมรู้แล้ว
มึงยกต่ำเลยเว้ยสัตว์ยกมือแค่นี้ไอ้เหี้ย เหี้ยยกต้องยกอย่างนี้ดิไม่ยกแค่นี้ งาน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 
I am sorry จักจี้หัวใจ
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เย้ยไม่ตีแค่เวนเย้ยสัตว์เอ้ยจบจบโอเค
เหี้ยคลิปนี้เหนื่อยวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราเรื่องเดียวเจอกันเนาะ เจอกันร้านเดิมร้านเดิม
เหนื่อยวะ
อ่าโอเคครับผมการ slow motion แม่งก็ดูฟังยากมากถ้าเกิดในชีวิตจริงมีคนพูดอย่างนี้ก็คือจบแล้วชีวิต
ยาก โอ้โหกินได้ ใครยังพูดอย่างนี้
อารมณ์แบบจะโทรสั่ง เค เอฟ ซี อย่างเงี้ย
โอ้โห
พี่
โอ้ยถ้าหยอดถ้าหยอดตู้ก็หมดไปหลายพัน
อ้าวทำแล้วทำเร็วๆทำช้าๆมันฟังไม่รู้เรื่องนะครับคลิปอย่างนี้สนุกสนานกันไปเต็มที่นะครับผมเดี๋ยวรอดูกันใหม่แน่ๆว่าโอน่าเราคลิปทุกวันพุธศุกร์และก็อาทิตย์แน่นอนมีอะไรแย่งไหมที่ให้คนติดตามกันผมไปติดตามกันเองแล้วกันนะครับผมเจ้าคลิปนี้กดไลค์แชร์ให้โอน่าด้วยครับผมเจอกันที่หน้าช่องตอนนี้โอน่าขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวให้ชีพไปซื้อไอ้เซ็ตนี้ใหม่ด้วยนะ พังหมดแล้วนะตีกันพังหมดแล้ว
เมื่อไรที่เธอต้องเจ็บช้ำเมื่อไรที่เธอต้องเสียน้ำตา เธอไม่พูดออกมาเพราะเธอไม่พูดออกมาให้ฉันคนนี้ได้รับฟังคงเป็นเพราะฉันทิ้งเธอไป คงเป็นเพราะฉันที่ไม่สนใจ